พบกับกังหันทะลวงปัตตภีสืบเท้าขวาแล้วกลับตัว ปล่อยไม้ไม้ทีเด็ดกังหันศอกกลับซัดเต็มเหนียว แล้วสาดปุ๋ยกังหันแกเล็กซี่ งามทันใจฝากใหญ่กำไรเต็มเต็มปุ๋ยกังหันแกเล็กซี่ปุ๋ยดีครอบจักรวาล
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
No, my lord.
การผจญภัยของผมจะเริ่มต้นขึ้นวันนี้ และจากนี้เป็นต้นไป มันจะไม่มีอะไรหยุดยั้งผมได้อีกต่อไป
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love.